ประกันชีวิตหนึ่งในเครื่องมือบริหารความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทน รวมทั้งการคุ้มครองตอนเจ็บไข้ได้ป่วย และเป็นทุนสำรองสำหรับคนที่อยู่ข้างหลัง โดยเงินส่วนนี้จะช่วยประหยัดภาษีได้อีกด้วย อันดับแรกต้องดูว่าเรามีภาระอะไรบ้าง ทั้งค่าใช้จ่ายและหนี้สินต่างๆ โดยการทำบัญชีรายรับและรายจ่ายของแต่ละวัน อันดับต่อมา วิธีทำประกันแบบไม่ให้รู้สึกว่าเป็นภาระ ก็คือให้ทำแบบพอดีพอดี มีกำลังส่งไปตลอด เพราะว่าการทำประกันอาจจะเป็นที่ต้องใช้ระยะเวลานาน และถือเป็นค่าใช้จ่ายในระยะยาว เพราะฉะนั้นเราควรซื้อประกันที่ตรงกับความต้องการและวัตถุประสงค์ของตนเอง ยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนไม่เน้นผลตอบแทนคืน แต่ขอให้ตอนเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ก็ควรซื้อประกันสุขภาพ หรือบางคนเน้นที่จะได้ผลตอบแทนมากๆ ไม่เน้นเรื่องของการคุ้มครองมากเท่าไหร่ ก็อาจจะซื้อประกันควบการลงทุน หรือที่เรียกกันว่า Unit Link สุดท้ายก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกัน ให้ลองศึกษารายละเอียดในกรมธรรม์อย่างรอบคอบ เพื่อจะได้รู้เงื่อนไขของประกันว่าให้คุ้มครองอะไรบ้าง เราจะได้ประโยชน์อย่างสูงที่สุด และนี่ก็คือแนวทางในการวางแผนการเงินที่นำมาฝากในวันนี้ โดยสามารถติดตามช่องทางของเราเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ